สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอนสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาเปิดตู้แบ่งปันบอนสีกันเช่นเคยนะครับ เราเริ่มจากตู้นี้กันก่อนนะครับ เป็นไม้กระถางห้านิ้วถึงหกนิ้วนะครับตู้นี้ อันนี้เป็นแดงลินดานะครับไซส์กระถางหกนิ้วเลยนะ ต้นนี้ แดงลินดาเอาไปที่สามร้อยห้าสิบนะครับ ไม้ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์โตแล้วด้วยนะ สามร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นลูกไม้พิษชมพูนะครับนี่ด่างป้ายมาสวยๆนะ อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งนะครับต้นนี้ล้นๆเลย ลูกพิษชมพูต้นนี้เอาไปที่ เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่ไม้ป้ายสวยๆเลยนะให้ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอ อันนี้เป็นใบกลมชื่อว่า Green Freedom นะครับ Green Freedom เอาไปที่สามร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นเศรษฐีอุดรนะครับ ไซส์ใหญ่ๆล้นๆห้านิ้วครึ่งเลยนะครับ เศรษฐีอุดรเอาไปที่สองร้อยบาทนะครับไม้ไซส์ใหญ่แล้วนะ ตัวนี้เป็นนิมมานเหมันนะครับ ไซส์กระถางห้านิ้วล้นๆเลยนะ นิมมานเหมันเอาไปที่สองร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ เป็นลูกไม้ อึ่งนะครับเป็นลูกไม้อึ่งกับไก่ผสมกันนะครับนี่ผสมกันออกมาเป็นตัวนี้นะครับไม้เมล็ด เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับไซส์ใหญ่ๆนะ นี่ไม้ฟอร์มสวยนะครับ มีหลายกระถางนะกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับกัดสีมาสวยๆแล้วนะลูกไม้เมล็ดนะครับ อึ่งกับไก่ผสมกัน อันนี้เป็นตกโตนะครับตกโตกระถางห้านิ้วก็ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตกโต อันนี้ก็เป็นเต่านินจานะครับไซส์ใหญ่ๆ ก็เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเต่านินจา อันนี้เป็นลูกพิชชมพูนะครับด่างป้ายมาสวยๆนะ เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ลูกไม้พิชชมพูนะสวยๆเลย เอาที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอ อ่าเราไปชมฝั่งนู้นกันต่อนะครับเรามาชมฝั่งนี้กันต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็มีแรงแดงลินดาอีกหนึ่งกระถางนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะเอาไปที่สามร้อยห้าสิบนะครับแดงลินดา อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดชมพูหวานนะ ไซส์ห้านิ้วล้นๆเลยนะครับห้านิ้วครึ่งนะต้นนี้ ไม้เมล็ดเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยๆเลย ลูกไม้เมล็ดชมพูหวานนะครับ นี่ก็เป็นลูกพิชมพูนะครับตัวนี้ป้ายมาสวยๆเลยนะ ไม้ล้นกระถางห้านิ้วแล้วนะครับ ตัวนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยนะครับลูกพิชมพู ป้ายสวยๆนะ ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เป็นลูกไม้ใบกลมนะครับ กัดลายมาสวยมากนะครับ ลูกไม้ใบกลม ล้นๆห้านิ้วนะ เอาไปที่ เอาไปที่สามร้อยห้าสิบนะครับลูกไม้ใบกลมต้นนี้ แล้วก็มีอันนี้อันนี้อะไร มณีหทัย ตัวนี้ชื่อมณีหทัยนะครับ กัดลายสวยเหมือนกันคล้ายๆเมื่อกี้เลยนะคล้ายๆลูกไม้ต้นเมื่อกี้ แต่ตัวนี้มีชื่อนะครับชื่อมณีหทัยก็เอาไปที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับไซส์ใหญ่ๆนะ กระถางหกนิ้วเลยนะครับ มณีหทัย สามร้อยห้าสิบ นี่เป็นไม้ใหม่นะครับเป็นใบกลมกัดลายนะครับ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะกระถางละสี่ร้อยนะครับไม้ใหม่ชุดนี้ ขอสี่ร้อยบาท นี่เป็นด่างต้องมนนะครับด่างต้องมนเอาไปที่ เอาไปที่สองร้อยบาทนะครับ ด่างต้องมน อันนี้เป็นลูกไม้พิชชมพูนะ กัดสีมาสวยๆนะครับเป็นตัวป้ายด้วยนะต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้เป็นแม่บัวกลางบึงนะครับ แม่บัวกลางบึงก็เอาไปที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้ใหม่นะ นี่เป็นลูกไม้ด่างไซส์ใหญ่ๆนะครับ ไซส์แบบใกล้มีหัวแล้วนะตัวนี้ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลย เดี๋ยวไปชมต้นกันอีกนิดหน่อยนะครับ เรามาชมต้นนี้กันต่อนะครับ ตัวนี้เป็นลูกไม้ลายอึ่งนะ เป็นลายอึ่งหน้าม่วงนะครับ กำลังกัดม่วงมาแล้วนะ อันนี้เอาไปที่สองร้อยบาทนะครับต้นนี้ เป็นอึ่งหน้าม่วงนะครับ นี่เป็นตุ๊กตุ๊กแผงนะครับไซส์ใหญ่ๆนะ เอาไป ผ่าได้แล้วนะครับต้นนี้ใหญ่ๆเลย ตุ๊กตุ๊กเอาไปที่สองร้อยบาทนะครับไซส์ใหญ่ๆนะ ตัวนี้จะเป็นปานดวงใจนะครับปานดวงใจก็ไปที่สองร้อยบาท ตัวนี้เป็นถ้วยฟูนะครับ ถ้วยฟูเป็นกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ นี่มีสองกระถางนะครับตรงนี้ ถ้วยฟูนะกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอครับ อันนี้ก็จะเป็นอารัวนะครับอารัวก็ให้ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ อารัว สวยๆนะครับอารัว มีหลายกระถางอยู่นะ สุดเอื้อมนะครับ อันนี้เป็นนักเมืองนนท์แผงใบกลมนะครับ ไซส์ กระถางห้านิ้วครึ่งนะครับ น้ำเมืองนนท์เอาไปที่สองร้อยบาทนะครับ สวยตัวนี้ ไซส์โตแล้ว ตัวนี้เป็นเพชรบูรณ์นะครับ นี่ใบเขามีเขาเกิดมาเป็นอย่างนี้เองนะครับไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรนะ เอาไปที่ ตัวนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับเพชรบูรณ์นะสวยๆเลยนะ เพชรบูรณ์ อ่าเดี๋ยวไปชมต้นกันต่อนะครับ เรามาชมต้นนี้กันต่อนะครับ นี่เป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลนะ ลากเดินทะลุกระถางแล้วนะครับ หนึ่งเดียวไปกระถางละแปดสิบนะ มีหลายกระถางอยู่นะครับชุดนี้รุ่นเดียวกัน แปดสิบบาท อันนี้เป็น เศรษฐีเงินล้านแผงนะครับ อ๋อไอปราสาททองแผงโทษที ปราสาททองแผงเอาไปที่สามสิบบาทนะครับตัวนี้กัดลายมาแล้วนะ เกสรภูมิลินครับเอาไปที่ห้าสิบบาท อันนี้จะเป็น เฟอร์รารี่นะครับเฟอร์รารี่ต้นนี้เอาไปที่แปดสิบบาทนะครับกัดสีมาแล้วนะ เฟอร์รารี่ อันนี้เป็นลูกไม้พิชชมพูนะครับตัวนี้ก็ป้ายมาสวยนะ เอาไปที่หนึ่งร้อยนะครับลูกไม้พิชชมพูต้นนี้ อันนี้ก็จะเป็นชินบัญชรนะครับเอาไปที่สามสิบบาท อันนี้จะเป็นทองอำไพนะครับ ทองอำไพเอาไปที่สี่สิบบาทนะครับ ซับพนมป้ายนะครับสวยๆเลย เอาไปที่สี่สิบบาทนะครับซับพนม ซับพนมป้าย นี่เป็นลูกไม้กัดลายนะครับกัดลายด่าง แดงแล้วก็ด่างด้วยนะเอาไปที่สามสิบบาทพอครับลูกไม้ เทวาสุวรรณครับสวยๆเอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับเทวาสุวรรณ อันนี้เป็น อะไรนะ เขาเป็นตัวแผงนะครับอุทยานหลวงแผงนะ เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยนะครับแผงป้ายดำๆน้ำตาลแบบนี้นะ อุทยานหลวงนะครับ พอที่หนึ่งร้อยบาท อันนี้จะเป็นรัศมีจันทร์นะครับรัศมีจันทร์เอาไปที่ห้าสิบบาท สักครู่นะ อันนี้จะเป็นเพชรจอมทองนะครับ ตัวนี้ออกแผงๆนะเอาไปที่สามสิบบาทนะครับเพชรจอมทองต้นนี้ อันนี้จะเป็น อะไรนะ กำเนิดพลอยนะครับกำเนิดพลอยแผงด่างป้ายมาแบบนี้นะครับ เอาไปที่ห้าสิบบาท กำเนิดพลอย อ่ะเดี๋ยว ตัวนี้มีประมาณนี้เดี๋ยวไปชมฝั่งนู้นกันบ้างนะครับไซส์กระถางใหญ่ นี่มาชมฝั่งนี้กันนะครับ ลูกไม้ด่างใบกลมนะครับสวยๆเลยนะนี่ไซส์ใหญ่กระถางห้านิ้วครึ่ง เอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยๆเลย อันนี้เป็น ด่างองค์อินนะครับ ด่างองค์อินเอาไปที่แปดสิบบาทนะครับต้นนี้ นี่เป็นสยามนฤมิตนะครับใบใหม่มาด่างสวยๆเลยนะ สยามต้นนี้เอาไปที่สองร้อยนะครับไม้อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งนะ นี่เป็นลูกไม้ Loving You นะครับ เป็นลูกไม้กัดลายด่างนะ ตัวนี้เอาไปที่ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ต้นใหญ่เขาจะกัดสีแบบนี้นะครับ ลูกไม้ของ Loving You นะ เขาจะกัดใสๆทะลุหลังมือเลยนะ กัดแบบเห็นหลังมือนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ นี่เป็นลูกไม้เมล็ดชมพูหวานนะครับ ลูกเต็มกอเลยนะครับกระถางนี้ เอาไปที่สองร้อยบาทนะครับ ลูกไม้เมล็ดต้นนี้ ขุมทองใบกลมนะครับ ไซส์กระถางห้านิ้วใหญ่ๆเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขุมทองใบกลม ตัวนี้มีประมาณนี้ไปชมตู้อื่นกันต่อนะครับ ชมตู้นี้กันต่อนะครับ นี่เป็นลูกไม้เมล็ดลายอึ่งนะครับหน้าเข้มๆมีหน่อมาแล้วนะ เมล็ดลายอึ่งต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ก็เป็นลูกไม้เมล็ดด่างนะครับ ตัวนี้เอาไปที่เจ็ดสิบบาทนะลูกไม้เมล็ด ด่างขาว องค์หญิงท้อฝันแผงนะครับตัวนี้ก็เอาไปที่ห้าสิบบาท อันนี้เป็นลูกไม้ด่างป้ายนะครับต้นนี้ก็เอาไปที่ห้าสิบบาท ลูกไม้ด่างนะครับเป็นอ๋อตัวนี้เป็นศิลาแผงนะนี่ ศิลาแผงด่างมาประมาณนี้ เอาไปที่ เอาไปที่สี่สิบบาทนะศิลาแผงด่างนะครับ ทองนพเก้านะครับเอาไปที่ห้าสิบบาท มิ่งมงคลนะ ผ่ามาจากมิ่งมงคลป้ายนะครับตัวนี้เอาไปลุ้นเอาไปที่สามสิบบาทนะครับ นี่ก็มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรต้นนี้เอาไปที่สี่สิบบาทนะครับ ซันเซ็ตสกายเอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับซันเซ็ต เพชรจอมทองครับต้นนี้เอาไปที่สี่สิบบาทนะเพชรจอมทอง สวยๆครับ ลูกไม้ม่วงนะครับด่างมาเปิด ต้นนี้เอาไปที่สามสิบบาทพอครับเป็นลูกไม้ม่วงนะลูกไม้ด่างม่วงนะครับ ทำที่สามสิบบาทพอ สีกาญจนาเจนสองครับต้นนี้เอาไปที่สี่สิบบาท ตัวเจนสองนะครับ ตัวนี้มีประมาณนี้เดี๋ยวไปชมตู้นกันต่อนะครับ มาชมฝั่งนี้กันต่อนะครับ นี่เป็น ลูกไม้ใบกลมนะครับใบกลมกัดลายๆแบบนี้ เขาจะกลมขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เอาไปที่สี่สิบบาทนะครับลูกไม้ใบกลม ทองนพเก้าครับสวยๆเลยตัวนี้เอาไปที่ห้าสิบบาท ศิลาแผงด่างสวยๆเลยครับต้นนี้ เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับ ด่างมาสวยๆศิลาแผงนะครับ นี่ก็จะเป็นไม้ผ่าแผงนะ กัด แดงกลางนะครับ กัดสีแดงกลางๆ ไม่รู้ว่าแผงมาจากต้นอะไรนะครับเป็นไม้ผ่าแผงนะ เอาไปที่เอาไปที่สี่สิบบาทนะครับ ไซส์ใหญ่แล้วนะ ตัวนี้เป็นนพเก้านะครับสวยๆเอาไปที่สามสิบบาทครับนพเก้า ตัวนี้ก็เอาไปที่สามสิบแล้วกันนะครับเป็นแหว่งไปเลย เป็นไม้ผ่าแผงนะครับสวยๆเลย อันนี้เป็นลูกไม้ด่างนะครับ ลูกไม้ด่างเอาไปที่สี่สิบบาทครับต้นนี้ อันนี้เป็นขวัญนครนะครับ ขวัญนครเอาไปที่สี่สิบบาทนะครับขวัญนคร ต้นไหนกีพอดีไม้จะซ้ำๆกันแล้วนะครับก็เลยไม่ได้หยิบ สีเลือกงามนะครับสีเลือกงามเอาไปที่สี่สิบบาทครับ มีประมาณนี้นะครับตู้นี้ เดี๋ยวไปชมตู้กันต่อนะครับมาชมตู้นี้กันต่อนะครับ อันนี้ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับผมลืมชื่อไปต้นนี้ซื้อเข้ามานะครับ จำชื่อไม่ได้แล้ว อืม เอาไปที่เจ็ดสิบบาทนะครับต้นนี้ผมลืมชื่อเอาไปเท่าทุนเลย เจ็ดสิบบาท อันนี้ก็จะเป็น Sunset Sky เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับ Sunset อันนี้เป็นมาคอนะครับ มาคอสวยๆนะ เป็นใบกลมป้ายสวยๆนะมาคอ ตัวนี้ก็ขอที่เจ็ดสิบนะครับ มาคอ นี่เป็นดารานพรัตน์เอาไปที่สามสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นทองสยามก็ไปที่สามสิบบาทนะครับ ทองสยาม ไม้ก็จะซ้ำๆกันไปแล้วนะ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือทองนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลย ก็ไปที่สามสิบบาทนะครับ เศรษฐีเรือทอง อันนี้เป็น ไม้ใหญ่แล้ว หมอชันยุไม่ใช่หมอชันยุ หมอจินดานะครับ หมอจินดาไซส์ใหญ่ๆเลย หมอจินดาไปที่สี่สิบนะครับ ไซส์ใหญ่มากๆแล้ว อืม นี่ก็จะ ใหญ่ๆแล้วทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปชมฝั่งนู้นกันต่อนะครับ ไซส์กำลังส่งนะ มาชมฝั่งนี้กันต่อ ต้นนี้นะไซส์ใหญ่ๆนี่เป็นเดชใช้สี่นะครับไซส์ใหญ่ๆเอาไปที่ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ไซส์ใกล้ผ่าได้แล้วนะ เดชใช้สี่นะ อันนี้เป็นสิบหมื่นป้ายนะครับ มีอยู่สามกระถางเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่นะสิบหมื่นป้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นลูกพริกชมพูไซส์ใหญ่ๆนะครับ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับลูกพริกชมพู ไซส์ big ๆเลย วันนี้เป็นแตงโมกินนารีนะครับเอาไปที่สี่ร้อยบาท แตงโมกินนารี กิติมาศนะครับกิติมาศเอาไปที่ห้าสิบบาท ลูกไม้ด่างม่วงนะครับสามสิบบาทพอ กอเกตแผงนะครับกอเกตแผงเอาไปที่ห้าสิบบาท นี่ก็เป็น เอ่อรัตนรุ่งเรืองนะครับรุ่งเรืองเอาไปที่สามสิบบาทแล้วกันครับต้นนี้ ด่างครับครึ่งมาเลยนะ ให้ไปที่สามสิบบาท หมดหรือยังเอ่ย ครับก็ วันนี้ก็มีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะครับ สนใจต้นไหนโทรหรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สองนะครับ สะดวกโทรหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะครับ ครับก็จะมีค่าส่งเหมาห้าสิบบาทนะครับสำหรับท่านที่โอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางก็ คิดราคาเดียวกันไปเลยนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ